ธรรมเนียมปฏิบัติสำคัญของชาวอีสานกันนะคะที่จังหวัดขอนแก่นก็มีธรรมเนียมปฏิบัติเกี่ยวกับพิธีกรรมที่เชื่อว่าจะมีความเป็นสิริมงคลสำหรับตนเองรวมไปถึงถิ่นฐานด้วยนั่นก็มีชื่อว่างานบุญซำฮะหรือว่าบุญเบิกบ้านนี่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของชาวอีสานที่ร่วมกันสืบสานมาแล้วก็เป็นหลักฐานที่บ่งบอกถึงการคงอยู่ของเอกลักษณ์ความเป็นอีสานติดตามในช่วงบ้านฉันวันนี้ค่ะ
เฮาชาวอีสานมีเรื่องมาเล่าในยุคสมัยข้าวยากหมากแพง เนื่องจากเกิดฝนแล้งสัตว์เลี้ยงพากันล้มตาย ชาวบ้านก็เลยพากันนิมนต์พระพุทธเจ้ามาเพื่อปัดเป่าทุกข์ใช้เวลาอยู่7 มื้อตั้งแต่นั้นมาคนอีสานก็เลยถือเป็นประเพณียามเข้าเดือน7นับตามจันทรคติ ซึ่งทุกปีชาวบ้านท้องหลางหมู่5กับหมู่6และบ้านดอนเงินหมู่13ตำบลบ้านหว้าจังหวัดขอนแก่นสิพากันเฮ็ดบุญเบิกบ้านหรือบุญซำฮะ
บวงสรวงให้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาฟ้าอุดมสมน้ำอุดมสมบูรณ์ บอกการในหน้าก็บ่ให้คิดให้อยากให้รักษาลูกหลาน งัวควายฝ่ายเขาดูแลอย่าให้มีเกิดโรคเกิดภัย ให้อยู่เย็นไปสู่สิ่งทุกอย่างเฮ็ดหน้าไก่ อย่าให้แห้งให้แล้งให้ได้เขาหลายๆกันตัว เราเบิ่งเราแลรักษาอย่าให้มีอันตรายใดๆเข้ามาใกล้มาไกลให้เป็นแต่ความ สุขความเจริญ
ยามแล้วพิธีสงฆ์ชาวบ้านสิพากันเอาธงหน้างัวเฮ็ดกันเองเนี่ยจากกาบกล้วย มาเข้าร่วมในพิธี ในกระทงก็จะมีอาหารคาวหวานพอเฮ็ดพิธีแล้วจากนั้นก็เอาไปวางไว้ตามสามแยกหรือริมข้างทางแล้วก็ในช่วงสายๆของมื้อนั้น จะนิมนต์พระสงฆ์เพื่อออกมาฉันภัตตาเพลอยู่แถวศาลปู่แสนอาจหรือที่เอิ้นกันว่าการไปเอาบุญยอดห้วยก็คือการเอาไข่2ใบมาเฮ็ดการเสี่ยงทายทายว่าฝนฟ้าปีนี้สิเป็นจั่งใด
โอ้ยมาโปดเถอะเนาะมาฝนดีค่ะเถอะเนาะ มันก็แล่นออกจากมันก็แล่นออกจากมัน
มีหน่วยเสียงนี่หน่วย เดี๋ยวดูซำฮะ ความหมายถามพญกัด เขาเดินเบิกบ้านเบิกของเสนียดจังไรออกจากบ้านจากเมืองจังให้เฮ็ดท่งหน้าหัวไปแม่นบ่ล่ะ ตัดเล็บ ตัดนิ้วมือนี่ตัดเล็บตีนเล็บมือตัดผมใส่
การเฮ็ดบุญซำฮะเป็นหนึ่งในฮีต12คอง14ที่คนอีสานบ้านเฮายึดถือสืบทอดมาก่อนเข้านาเฮ็ดนาการเอาบุญห้วยเป็นประเพณีที่ชาวบ้านได้ถือปฏิบัติร่วมกันที่บ่แม่นแค่สำคัญต่อจิตใจเท่านั้นแต่ยังถือเป็นมงคลชีวิตอีกนำซึ่งแม้ว่ายุคสมัยสิเปลี่ยนแปลงไปแต่ฮีต12คอง14ก็ยังคงเป็นรากเหง้าทางจิตวิญญาณที่ดำรงอยู่ในวิถีชีวิตของคนอีสานสืบมาฮอดปัจจุบัน นักข่าวพลเมืองจังหวัดขอนแก่นรายงาน